ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข ความฝันนะคะความฝันโค้งสุดท้ายของแม่สารคามนะคะเพิ่นนอนอยู่นานอนกลางวันแสดๆนะคะ ผีหน้ามาบอกเลขนะคะ มาบอกเลข3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะคะ เพิ่นบอกว่าถ้าถูกนะคะถ้าถูกให้ไปเลี้ยงนะคะ ให้ไปเลี้ยงเราเพิ่นนะคะ ให้ไปเลี้ยงวันพุธนะคะ ให้ไปเลี้ยงวันพุธวันที่15แล้วก็เลี้ยงเราต้องเลี้ยงเรา285นะคะผีหน้ามีหยังคือมาทันสมัยสั่งไว้คักสั่งไว้แน่นะคะตัวเลขที่ผีหน้าบอก3ตัวบนก็2ตัวล่างจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ เป็นยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะจ้าโค้งสุดท้ายค่ะโค้งสุดท้ายว่าแม่ไม่ได้ฝันนี่ค่ะมีผีอำค่ะผีอำ
เอาผีอำอยู่ไสค่ะอยู่บ้านหรืออยู่ที่ทำงาน
ค่ะ มือวันแม่นะคะไปบ้าน
ค่ะ
เกิดนะคะก็เลยไปหน้านะคะไปนอนหน้านะไป กินอีหยังเนี่ยก็ไปนอนเล่นอีหยังอยู่หน้านะคะ กินแล้วก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดเวียกกันหยังแบบมันนี้แม่บ้านก็นั่งอยู่นอนอยู่ผู้เดียวนะคะนอนอยู่อู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ นอนไปนอนมาก็เลยหลับไปนี่แหละค่ะหลับไปมันนี่ผีมาอำไหมค่ะ
ค่ะ
อำแล้วติงก็ไม่ได้แบบว่า เว้าหยังก็ไม่ได้ห้องเว้ากับผู้ใดก็ไม่ได้ไหมค่ะ
บ่ได้
มันแหน่งเป็นหมดเลยค่ะแต่ว่ารู้สึกตัวอยู่ค่ะ
ห้องแต่ว่าบ่มีคนได้ยิน
ผู้ชายเห็นคนเฒ่าๆค่ะ
แสดงว่าผีหน้าอยู่หน้ามาหามันบ่ค่ะ
แม่น แม่นค่ะเพราะว่าขอเพิ่นไว้ขอเราวันนี้ก็เลยมานอนเล่นนะคะ
อื
ขอเว้าปากเปล่านะคะก็เลยมานอนเล่นโอ้ยลูกก็ถูกผู้ยากเสียบอกเลขบอกเบอร์แน่สิมาเลี้ยงมาเจียดอกสินะคะเราให้ใกล้ตัวก็สิให้ดอกมัน
ม
เขาฝันเขายังแน่แต่ว่านี่พอเขาฝันค่ะมาแบบว่าอำได้ไหมคะ
กลางวันแสดๆนี่นะ
ค่ะแม่นค่ะตอนเที่ยงนั่นเกือบบ่ายนะคะ
ค่ะ
นอนเล่นผู้เดียวผู้อื่นก็ไปยังหมดแล้วค่ะมันอยู่ติดโคกผีป้าหลอกไหมค่ะ
โอ้ยหน้าอยู่ติดปราสาท
แม่นแม่นค่ะอยู่ติดปราสาทเลยค่ะ
โอ้ย
ค่ะ อันเพิ่นอัน ก็ว่าอยากได้ของดีเนี่ย ต้องให้เราเด้อผู้ชายที่ค่ะเสียงแหบๆเสียงเฒ่าๆไหมค่ะ
อ๋ออยากได้เรา
อยากได้เรา285เพิ่นวางสิไหมค่ะ
แม่ <laughs> ผีคือจักฮอดเรา285
<laughs> อยากได้เราสอง ค่ะเอาเรา285เด้อคันเลี้ยงก็เลี้ยงมันวันที่15เพิ่นนะเพิ่นวางสิไหมค่ะ
อืม
เลี้ยงวันที่15เด้อวันพุธคิดไปคิดมาเลยก็บ่ได้ออกวันที่15นะก็ มันบอกว่าได้ไหมค่ะอยากบอกก็เพิ่นบอกว่าได้ไหมค่ะมันแน่นไปหมดมันหนักไปหมดนะคะพลิกคิงหยังก็บ่ได้ไหมค่ะ
อืม อื ม
อันนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า คันอยากได้เสื้อลอดเลขนั่นน่ะ751ข้างล่าง05เพิ่นนะค่ะ
เอา
ถอดเกิบได้ตอนนั้นรู้สึกตัวนั่นแลนถอดเกิบแลนเข้าป่ามันเลยค่ะย่านไหมค่ะ
ฮะ
ค่ะเพิ่นบอกเลยไหมค่ะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่าให้เลี้ยงให้เอาเรา285มาเลี้ยงมันบ่ค่ะผีหน้า
แม่นค่ะเพิ่นมากินเหล้า285บางสิไหมค่ะเลี้ยงวันที่ 15 เด้อเพิ่นนะ
แม่ผีหน้าคือกินหรูแท้
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะนนทิยาเขียนก่อน
ค่ะ
เพิ่นให้เลี้ยงเรา
ค่ะ285
285ให้เลี้ยงวันที่15เนาะ
ค่ะ เลี้ยงวันที่15ค่ะวันพุธเด้ออย่าเลี้ยงวันอื่นเลี้ยงวันพุธเพิ่นก็เลี้ยงวันพุธอีหลีแหละค่ะอยู่บ้านค่ะเพราะว่าเกี่ยวกับผี
แม่นค่ะ
ค่ะ
อืมเลี้ยงวัน
อยากได้บ่เลขคันอยากได้กัน จดเอา ก็เว้าบ่ได้นะคะก็ได้แต่มื่นตาได้แต่แบบว่าอยากฮ้องอยากเว้าอยู่เว้าบ่ได้นะคะเพิ่นทับไว้ไหมค่ะทับหนักจืริงไปจริงมาหยังก็บ่ได้ไหมค่ะ
อ ม ผีหน้าบอกกลางวันเลยเนาะ
แม่นค่ะแบบว่าวันพระตรงนี้ค่ะวันแม่ไปบ้านนะคะ
แม่นวันแม่เป็นวันพระ
แม่นแม่นค่ะเพราะว่าอันก็เว้ากับปากเปล่าเว้าแล้วก็ไปนอนเล่นจังซี่นะคะ
เพิ่นว่า
นอนไปนอนมาก็หลับอีหลีแหละค่ะ
ให้อยากได้ให้ซื้อเอาตัวใดกะค่ะเว้าใหม่ก็เด้อ
ไอ้751ข้างล่าง05ว่าจังซี่ไหมค่ะ
751ข้างล่าง 05
ข้างล่าง 05ค่ะคันว่าคันได้แล้วเอาเหล่า285มาให้เพิ่นเด้อเลี้ยงวันที่15วันพุธเพิ่นนะคะคิดในใจว่าเอ๊ะเลขก็บ่ได้ออกวันที่15คือบอกกันวันที่15จังซี่นะ
อืม อื ม อืมแปลกเนาะ
ค่ะมันเป็นบ้านเลขที่เลยที่ค่ะบ้านเลขที่15นะคะ
เพิ่นบอกเป็นบนเป็นล่างเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะเพิ่นบอกเป็นบนเป็นลางเลยค่ะอย่าลืมอย่าลืมวันที่15เอาเหล่า285มาให้วางเสียงผู้
อื
ชายนะคะ
ม จ้า
เสียงแหบๆเสียงเบาแบบว่าเว้าบ่มีค่อยมีเสียงบัดนี้แต่ว่าได้ยินหมดนะคะเพิ่นเว้าใส่หูเลยนะคะ
เพิ่นบอกว่าเลขจะออกหรือว่าเพิ่นว่าให้ซื้อตัวนี้
ให้ซื้อตัวนี้แหละค่ะคันออกมาตัวนี้จังซี่ก็คล้ายว่าเอาเหล่ามาให้เพิ่นสิมา285นะคะ
อืม
มันย้ำเลยไหมค่ะ
อืมเว้าเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
ค่ะ
สรุปว่าแม่สารคามโค้งสุดท้ายฝันวันพระวันที่ 12นอนกลางวันเสร็จแสดหน้าอยู่ติดป่าซ่า
ค่ะ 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 แม่นค่ะ
แม่ไปเว้ากับผีหน้าว่ากัน ให้มาบอกเลขบอกเบอร์คันถูกสิไปเลี้ยง
ค่ะ
เว้าหาเพิ่นเนาะเพิ่นเลยมาอีหลี
ค่ะเว้าปากเปล่านะคะแต่ว่าบ่ทันได้หลับนะคะมื้อนี้มานอนเล่นมื้อนี้
อืม
นอนไปนอนมามื้อนี้ก็รู้สึกว่าเอาขึ้นแหน่นไปหมดคือจริงบ่ได้คือเว้าบ่ได้ฮ้องแบบว่าเพิ่นก็ว่าบ่ต้องย้ำดอกเพิ่นว่าเพิ่นมาดีเพิ่นว่า คันอยากได้เลขกัน จดเอาเด้อเพิ่นว่าจดได้ก็นอนทับกันไว้ไหมค่ะมันพลิกบ่ได้เว้าบ่ได้ไหมค่ะ
มันติงบ่ได้เนาะ
ก็บอก
เพิ่นว่า
751ข้างล่าง05ซื้อเอาโลด
คันถูก
แต่ว่าเราอย่าลืมเด้อ285 285เรื่องวันที่15วันพุธเห็นว่าดิ
อืม
จังซี่นะคะ จำได้แม่นไหมค่ะเพราะว่าบ่ได้ฝันไหมค่ะเพราะเว้าใส่หูอย่างเดียวไหมค่ะ
อืม
ค่ะ
คันถูกนี่ให้ซื้อเรา ให้เลี้ยงเรา
285 ค่ะ
285ผีหน้าสั่งไว้เราเลี้ยงต้องเลี้ยงวันพุธวันที่15
ค่ะ แม่นค่ะวันพุธเท่านั้นค่ะหาอย่าเลี้ยงวันอื่นต้องเลี้ยงวันพุธจังซี่ไหมค่ะก็จำได้อยู่ว่าเพิ่นเลี้ยงวันพุธจังซี่นะคะ
แต่ว่าเลขโตที่เพิ่นบอก751กับ05ให้ซื้อเอา
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เขาละวันพุธ วัน
เว้าฮ้องใส่หูเลยไหมค่ะแบบว่าก็เว้านำเพิ่นบ่ได้เนาะค่ะได้แต่มือตายได้แต่แบบว่าอยากเว้าอยากกิ้งอยากหยังอยากฮ้องให้คนซอยก็บ่มีคนซอยจังซี่นะคะ
วันพุธ
ก็สะเดิดขึ้นได้ค่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ เนี่ยวันพุธ <laughs> วันพุธถัดไปมันก็บ่เป็นวันที่15เด้อค่ะ วันพุธ มื้ออื่นนี่ก็บ่แม่นวันที่15วันที่15ก็บ่แม่นวันพุธเนาะมื้ออื่นนี่ก็เป็นวันพฤหัส
ค่ะเพิ่นคือเว้าแบบนั้นบ่ค่ะเพิ่นเว้า
แล้ว วันพุธเดือนถัดไปมันก็บ่ตรงกับวันที่15หรือว่าเพิ่นจะย้ำอยู่15
ว่า บ่รู้ค่ะแต่ว่าบ้านเลขที่ก็15เด้ค่ะนี่ล่ะค่ะมันอันจิตใจหม่องที่ว่าเลี้ยงวันที่15เนี่ยมันก็
อืม
แต่ว่าท่านเบิ่งปฏิทินหรอกค่ะ
เบิ่งแล้วมันบ่แม่นวันที่15นี่ก็คือมื้ออื่นเป็นวันพฤหัสวันที่15แล้วเดือนถัดไปวันที่ 15ก็บ่ตรงวันพุธเด้ค่ะ
อ๋อ
เลขโตเพิ่นบอกเพิ่นก็บอก751นี่เนาะ
นั่นอยู่ค่ะ แม่นค่ะ75นี่มันก็กลับไปกับมันก็เป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วจังซี่นะคะ
แม่น
แล้วข้างล่าง05เด้อว่าซั่น บ่ขอหยังดอกขอเรา285ยังว่าอีก
ข้างล่าง 05 ผีนี่รู้จักฮอดเรา285ผีคือทันสมัยแท้
ค่ะแม่นค่ะ
จะเห็นหน้าตาเพิ่นบ่เพิ่นเฒ่าส่ำใดค่ะ
อันเพิ่นนั่นที่ค่ะคล้ายๆว่าวิญญาณเพิ่นคล้ายๆแบบมาเว้าอยู่นำมันข้างหูข้างตัวไหมค่ะเพิ่นทับร่างไว้เลยเด้ค่ะ
อ๋อ อ๋อเพิ่นมาเข้าทับร่างเลยกลางวันแสกๆ
แม่นค่ะพลิกคิงบ่ได้เว้าบ่ได้ฮ้องอิหยังก็บ่ได้รู้แต่ว่าหูฟังแล้วก็ตามึนอยู่ค่ะแบบอยากฮ้องอยากว่าอยู่ค่ะ
อืมพ่อเพิ่นไปแล้วก็เมื่อยเลยแม่นบ่
อยากเว้ากับเพิ่นไหมค่ะ แบบว่าเมื่อยหลงแบบย่านทั้งย่านทั้งสั่นทั้งแบบ <laughs> เว้าซื่อๆจนเหี่ยวแตกเลยค่ะแบบบ่เคยนะคะ
เว้ มี <laughs> พี่หน้าหยังคือมาแฮงคักแท้
ค่ะโตนเตียงแลนถือเกือบแลนเลยค่ะโอ้ยบ่ไหวแล้วบ่นอนอีกแล้วย่าน
มาแบบ โอ้ป๊าด
แต่ว่าลูกเสียวมาให้ดอกกันถึงอีหลีก็ฮ้องแล้วก็แลนหนีจังซี่ไหมคะ
อืม
มันก็อยู่ติดโคกอีหลีไหมคะมันเป็นตาย้านค่ะ
หน้าติดปราสาทที่ว่าเพิ่นก็เป็นผีหน้าผีภูมิอยู่หั่นเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะคิดว่าแม่นแหละค่ะเพราะว่าบ่เคยไหมคะบ่เคยเป็นแบบนี้ไหมคะ
บ่เคยไปเว้าไปอันเป้าถึงเพิ่นเนาะ
บ่ค่ะนั่งกินข้าวแล้วก็
แม่เว้าปากเป้าติว่าอั่น ให้มาบอกเลขไปเว้าเว้าเว้าเป้าๆเว้า
ค่ะแม่นค่ะ
เว้าลอยๆบ่
บ่เว้าร้อยที่เขาเว้าอีหลีแหละค่ะโอ้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าทานเลยลูกคือตุกคือยากแท้ให้ เลขให้เบอร์แน่มาเข้าฝันอิหยังก็ได้บอกเลขแน่สินะเสียวเอาเราให้ใกล้โตมาให้ดอกก็บอกซ้ำนี่แหละค่ะ
อืม อืมเว้า
บ่ได้
ไป เว้าแล้ว หลังจากกินเลี้ยงกันแล้วหมู่เพิ่นแยกย้ายไปเบิดแม่บัดนอนมากลางวันแสดๆเลยโอ้สุดยอดอีหลีเนาะรับรู้คักให้เนาะ
แม่น ค่ะ ค่ะแม่นค่ะนอนผู้เดียวค่ะก็บ่ได้คิดหยังหรอกค่ะ
หน้าอยู่ติดปราสาทคือกล้าเว้าคักแท้ <laughs> ท้าทายคักเนาะ
เพราะว่ามันยามเว้นนะคะก็เลยบ่ย้านบ่ได้คิดย้านก็เลยนอนธรรมดาแบบมันนี่นอนไปมามันก็หลับไปนะคะ
อืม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 อม
สักพักตื่นแบบ
อ๋อ
ได้พักหนึงแล้วก็รู้สึกตัวว่าเอ้าคือแน่นคือพักหยังมานี่มันแน่นน่ะแล้วไปหมดไม่ใครลุกปากเว้ากับผู้ใดก็บ่ได้แม่
อื
ห้องก็บ่ได้จังซี่นะคะมีแต่เพิ่นเว้าอยู่ผู้เดียวแม่ค่ะ
ม อ้าว สรุปว่าเพิ่นมาบอกว่าท่านถูกให้เลี้ยงวันเลี้ยงเรา285ให้เลี้ยงวันพุธวันที่15เลขที่เพิ่นบอกจริงๆคือ751คือข้างบน05คือข้างล่างนนทิยาเข้าใจถูกบ่คะแม่
ค่ะ แม่นค่ะแม่นค่ะ
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ FC โชคดีแนวทางของแม่สารคามเลขโค้งสุดท้ายเลขผีนานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคามโค้งสุดท้ายเลขผีนานะคะ เว้า ไป เว้าไปเพิ่นมาจริงๆนะคะเพิ่นบอกว่ามาให้โชคให้ลาภแน่คือทุกข์คือยากนะคะ ถ้ามาแล้วก็จะถ้าถูกโชคดีจะเลี้ยงเราให้ใกล้โตเว้าไปบ่พ่อข้าวพ่อนอนหลับลงมาจริงๆนะคะกลางวันแสกๆนะคะมาบอกว่าถ้าถูกจะให้ไปเลี้ยงเรา285กับเลี้ยงวันพุธวันที่15นะคะเลขที่ผีหน้าบอกจริงๆคือ751กับ05นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกันแนวทางเลขผีหน้าของแม่สารคามโค้งสุดท้ายนะคะ